พี่เดเอาพิเศษเด้อ เอาพิเศษ
มาครับมาชมกัน
พิเศษพิเศษ
วันนี้ก็ มา ซ่อม Samsung นะครับ
เอาพิเศษ
การชาร์จไม่เข้านะครับ ในกรณีลูกค้าไม่พร้อมที่จะ เปลี่ยนชุดสายเพนะครับเพราะว่าตอนนี้สายเพมัน คลัดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ
โทเช็ควสิบหกวยี่สิบสี่ สองศูนย์ปริสุทโธวสิบหก
ขายแค่เส้นเดียวนะครับคือเส้นไฟบวกคือจากจุดนี้มาจุดนี้นะครับ
สองหนึ่งหนึ่งวสี่วสิบหกห้าสามศูนย์ปริสุทโธวสิบหกเปลี่ยน
เดี๋ยวผมจะหาจุดจำให้ดูนะครับ น่าจะอยู่ฝั่งนู้น
สองวสี่
น่าจะจำตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะจำที่ตรงนี้เลยนะครับนี่เราไม่ต้องไปขูดลายนะครับหรือว่าต้องไปดึงยาวจากทางนู้นนะครับ จากตรงนี้ได้เลยนี่จากนี้จากนี้นะครับนี่ผมลงตะกั่วไว้แล้วนี่ อ้าวครับปิดหัวแรงอีก เราจะจักสักครู่สักครู่ ดีหัวแรงปิดไว้ครับไม่ได้เปิด เป็นว่า ขูดช่วยๆหน่อยก็แล้วกันนะครับเนาะ จะได้แบบกี่ง่ายๆนะครับ การที่ทำไม่ยากนะครับ ไผๆก็ทำได้ อืมเทฟักไปนิดนึงนะครับ ลืมเปิดพัดลมดูดควันนะครับ ไม่เป็นไรนิดหน่อย
รู้ใส่กาวจอค่ะ ที่น่าสองชั่วโมง ช่างหนึ่งตัวนี้พอจะทำได้ไหม
น่าจะได้
ชาร์จไม่เข้าลองดูถ้าไม่ได้ก็บอกพี่ อ่ะ
เอาอีกแล้ว iPad อีกแล้ว ผู้เช็คอาการแจ้งราคา พี่หนูยังไม่ซ่อมหรอกนะครับคอยดู อย่างคืนก่อนที่ผมเช็คอาการแต่ผมไม่ได้ถ่ายลงเนาะ เช็คอาการเสร็จแจ้งราคาไปปุ๊บ พี่ยังไม่สะดวกซ่อมนะครับตัวนั้น แบตเสียนะครับไม่ซ่อมนะครับ แต่ดูแล้วน่าจะไปซ่อมที่อื่น ก็ไม่ว่ากันครับเป็นสิทธิ์ของลูกค้าเนาะ จะซ่อมที่ไหนก็สิทธิ์ของลูกค้าเราไม่ว่ากันเราเป็นช่างแล้วก็เช็คอาการให้เข้าไปนะครับ เราจะไปซื้อผมไปไหนเนี่ย เอ้ยเมื่อคืนเลิกงานดึกไปนิดนึงครับ ลืมเก็บของไม่เรียบร้อยนะ ก็ดูโต๊ะแล้วกันนะครับเมื่อคืนจะได้งานด่วนๆวันวันจะได้งานด่วนๆเร่งๆนะครับไม่ได้เก็บของเลย อ่ะเดี๋ยวผมจะมาลองใช้ดูนะครับ นะครับมาละ ลืมใส่แบตเตอรี่นะครับ นี่ไงชาร์จได้แล้วครับ จากการชาร์จไม่ขึ้นเลยนะครับ ไม่มีอาการตอบสนองในการชาร์จนะครับ เครื่องนี้เกิดจาก สายเพลายเส้นนี้นะครับ ที่เชื่อมมาที่ขั้วแบตขั้วชาร์จเนี่ยครับ ขาดนะครับ ขั้วบอร์ดบนนี่ครับ เพเชื่อมครับ ขาด ไอ้ลูกค้าไม่พร้อมที่จะเปลี่ยนนะครับ ไม่พร้อมที่จะเปลี่ยนสายเพนะครับ ก็ ขอซ่อมก่อน สักพักหนึ่งเดี๋ยวจะเปลี่ยนนะครับ เพราะว่า เคฟเข้าใจกันนะครับ เปลี่ยนมันจบไปแล้วไงครับ แต่ ที่ลูกค้ายังไม่เปลี่ยนเพราะหนึ่ง ไม่มีเงินนะครับ อืมครับจะสามเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่าอ๋อเห็นแล้วนี่ใครครับ น่าจะเห็นนะ สามเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนตัวนี้เราจะเอาเก็บไว้บน สายเพนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดอาการช็อตหรืออาร์คนะครับ และใช้เป็น ฟิล์มนะครับ ฟิล์มกันช็อตแปะนะครับ การต่อสายเพนี้ต้องแปะ safe ให้ดีนะครับ ถ้าเราแปะ safe ให้ดีมีโอกาสช็อตได้นะครับ จากประสบการณ์ผมเองนะครับ เพราะผมเคยทำช็อตมาก่อน นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ